Emsculpt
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 Emsculpt Emsculpt
Emsculpt
Emsculpt
Emsculpt Emsculpt ค่ะ
ช่วยให้เราเนี่ยสลายไขมันแล้วก็มีกล้ามเนื้อด้วยนะคะ
30 นาทีเนี่ยเท่ากับ Sit-up 20,000 ครั้ง
ครั้งแรกเนี่ยเขาบอกว่า firm ครั้งสองเนี่ยลายเริ่มมาแล้วตื่นเต้นมากอยากเห็นลายตัวเองแล้วอะ
ความรู้สึกมันเหมือนแบบว่าเรากำลังทำ Sit-up แต่เราให้เกร็งค้างไว้ให้นานที่สุดแล้วก็ปล่อย
จากที่แบบว่าเนื้อมันหยุ่นๆเนี่ยก็รู้สึกว่ากระชับรู้สึกแน่นขึ้นเหมือนเตยแบบ Sit-up จริงๆอะค่ะตอนทำ
เรารู้สึกตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำเลยค่ะ
ความรู้สึกเหมือนหลังออกกำลังกายแต่ดียิ่งกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันโดนไปถึงกล้ามเนื้อส่วนที่เราอยากจะให้โดนจริงๆบางทีเราโฟกัสไม่ถูกแต่อันนี้คือดีมากๆนะคะ
ออกกำลังกายยังไงให้หน้าเรายังสวยอยู่
รู้สึกว่ามันกระชับขึ้นมากแล้วก็พี่ๆที่นี่ดูแลแบบดีมากๆ
มันเลิศมากจริงค่ะ
ชอบมากเลยนะคะ
ต้องกลับมาซ้ำสิคะเดี๋ยวไม่เห็นผลนะคะต้องทำให้ครบ4รอบ
ตกหลุมรักเจ้า Emsculpt จริงๆค่ะ อยากจะให้สาวๆทุกคนเนี่ยลองมาทำกันที่ Qurve Clinic นะคะตัวเครื่องเขาก็ได้การรับรองจากทั้งอเมริกาแล้วก็จากทั้งที่ไทยด้วยนะคะ
และที่นี่นะคะก็คือแบบดีมากคุณหมอก็ให้คำแนะนำดีมากๆเลยค่ะ
ใครที่สนใจนะคะอยากจะมาดูแลเรื่องหุ่นนะคะ
ค่ะแล้วก็ไม่ต้องออกกำลังกายให้เหนื่อยนะคะ
มาลองที่นี่นะคะ Qurve Clinic ค่ะ
Qurve Clinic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 
ไว้ใจที่นี่เลยค่ะ Curve ค่ะ